สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดาหรือว่าแดงมะนาวโซดานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่ช่วงบ่ายนี่เรียกว่าเริ่มง่วงจากการทำงานหรือว่าเดินทางแล้วล้านะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำในการเป็น เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าครับ ขับฟรีถึง เก้าสิบ วันผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจครับ ไปได้เลยฮะ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับ ไปเริ่มกันที่ดิซ่าคินเซล่าครับ รายงานว่าเชลซีเนี่ยหวังว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยจะไม่ต้องพักนานเป็นเวลาหลายเดือนหรือเป็นเดือนนะครับ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและคาดว่านะฮะเอ็นคุนคูน่าจะพักแค่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นการประเมินนะครับ แต่ว่าผลที่ออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่มานะครับ ยังไม่มาตอนนี้นะฮะ ขณะเดียวกันครับ มาริโซ โปเชติโน่พูดถึง mindset การคุมทีมของเขาที่เติบโตขึ้นนะครับ บอกว่าบางทีตอนนี้ผมอาจจะนอนหลับสบาย ขึ้นบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้นะมันยากมากตั้งแต่ผมเริ่มคุมเอสปันยอน มันเหมือนกับว่าจะต้องสำเร็จนะครับ ไม่งั้นก็ล้มเหลวไปเลย มันจะมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ชนะในวันพรุ่งนี้ อาชีพของผมอาจตกอยู่ในวิกฤตก็ได้ แต่ตอนนี้ผมสามารถจัดการกับความกดดันได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ผมก็ยังรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านแหละ แต่หลังจากตัดทุกอย่างทิ้งก็พูดกับตัวเองว่าจะต้องพักผ่อนต้องนอนหลับอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็เริ่มเก่าขึ้นนะครับ นะเริ่มรับมือกับความกดดันได้นะฮะ ส่วนข่าวเรื่องการซื้อขายมีอะไรกันบ้างนะครับ มีรายงานจาก The Athletic ก่อนนะฮะ บอกว่าเชลซีทีมหญิงเนี่ยเซ็นสัญญากับมีอาฟิเซลครับกองหน้าอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปีจากติเกรครับ ด้วยสัญญา สอง ปี แล้วก็จ่ายเงินไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ปอนด์เท่านั้นนะฮะ โอ้บอลหญิงนี่ค่าตัวถูกๆนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับมีการประกาศเป็น Official อย่างเป็นทางการถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวอักเซลดิซาซี่ครับด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์แล้วก็เซ็นสัญญากัน หก ปีนะครับ ซึ่งดิซาซี่ออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าผมมีความสุขมากครับที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับสโมสรแห่งนี้ผมภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ครับและผมหวังว่าจะประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งใหญ่ที่นี่การคว้าแชมป์ผมจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเท่าที่ทำได้นะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานข่าวนี้นี่แฟนเชลซีน่าจะแฮปปี้นะฮะมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าจาก Evening Standard ครับบอกว่าเชลซีสนใจคว้าตัวเลโดปาเรเดสครับกองกลางของทีมเปเชหลังรู้สึกว่าดีลของมอยเซสไคเซโดไม่คืบหน้านะครับปัจจุบันในปาเรเดสก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็ปีที่แล้วได้ถูกยูเว่ยืมตัวไปใช้งานนะครับดีลนี้นี่ผมเห็นด้วยเลยฮะแล้วก็เชื่อว่าราคาไม่แพงมากเนื่องจากเปเชไม่ใช้งานนะครับแล้วผมก็มองว่ายิ่งเป็นกองกลางอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหการมีเพื่อนเข้ามาเพิ่มเติมของเอนโซเนี่ยผมว่าเขาน่าจะแฮปปี้โค้ชก็เป็นอาร์เจนตินานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปาเรเดสเนี่ยถ้าไม่แพงมากเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเลสเตอร์กำลังเจรจากับเชลซีเพื่อขอยืมตัวเซซาเร่คาซาเดนะครับ มีรายงานจากเลอกิฟส์ครับสื่อในฝรั่งเศสบอกว่ามงปริเย่ยังหวังที่จะขายเอลเยวาฮีครับในราคาอย่างน้อยสามสิบล้านยูโรแต่เชลซีเนี่ยไม่คิดที่จะยื่นข้อเสนอที่มากกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรนะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อในฝรั่งเศสก็บอกว่าเชลซีเนี่ยโดนมงปริเย่ปฏิเสธข้อเสนอซื้อเอลเยวาฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมีสื่อจากบราซิลครับรายงาน ตอนแรกนะครับบอกว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอสิบห้าล้านยูโรครับบวกกับโบนัสในดีลของเดวิดวอชิงตันกองหน้าซานโตสวัยสิบแปดปีก็เป็นกองหน้าเป็นคู่ partner กับไอ้เจ้าหนูแองเจโลกาเบรียลนะครับซึ่งไม่ใช่แค่สื่อบราซิลครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานเหมือนกันครับบอกว่าเชลซีเตรียมเซ็นสัญญากับเดวิดวอชิงตันจากทีมซานโตสครับเขาว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านยูโรรวมกับโบนัสมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วนะครับและจะทำการปล่อยยืมไปสตาร์บุกต่อไปนะครับโอ้ชอบจริงๆฮะดาวรุ่ง สำหรับทางท็อตโบลี่นะฮะสำหรับทางเชลซีนะฮะได้แองเจโลมาแล้วนี่ล่าสุดไปเอาทางเดวิดวอชิงตันนะครับชื่อเหมือนแอปเปิลเลยฮะวอชิงตันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูครับน่าจะย้ายมาแล้วก็ถูกปล่อยยืมในทันทีนะฮะ ขณะเดียวกันเดลี่เมลครับก็รายงานว่าโรเบิร์ตซานเชสครับจะเซ็นสัญญาเจ็ดปีกับทางเชลซีนะครับ นอกจากนี้เดลี่เมลครับรายงานว่าไทเลอร์อดัมของลีดส์ยูไนเต็ดครับกำลังมองหาโอกาสในการย้ายมาเล่นที่เดอะบริดจ์ครับหากเชลซีใช้เงื่อนไขฉีกสัญญามูลค่ายี่สิบล้านปอนด์นะครับแต่นี้เป็นข่าวจากเดลี่เมลนะฮะไม่รู้ว่าเชลซีเนี่ยสนใจไทเลอร์อดัมจริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนสื่อท้องถิ่นในลอนดอนครับมีรายงานบอกว่าพาเลสเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับลุยส์ฮอลแบบยืมตัวและนักเตะเองก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ก่อนที่จะย้ายออกไปด้วยการยืมตัว ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ฟาบิโซโรมาโนสื่อที่เชื่อถือได้ก็รายงานว่าพาเลสเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงกับลุยส์ฮอลแบบยืมตัวมาจากเชลซีนะครับแล้วก็การเจรจาเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขณะเดียวกัน อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอทางวาจานะครับคือยังไม่เป็นทางการเนี่ยยี่สิบห้าล้านปอนด์เพื่อจะเซ็นสัญญากับไมเคิลโอลิเซ่ เงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยตกลงกันได้แล้วนะครับเชลซียังคงรอการรับประกันอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงของเขานะครับเพราะมีรายงานเหมือนกันว่าแมนซิตี้เนี่ยถอยจากดีลของไมเคิลโอลิเซ่เนื่องจากโอลิเซ่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ ขณะที่โรมาโนรายงานว่าเวสต์แฮมครับเตรียมบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอสซันอัลวาเรสมาร่วมทีมนะครับเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันได้แล้วครับโดยก่อนหน้านี้นักเตะมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีจริงๆมีข่าวกับดอร์ทมุนด์นะฮะเกือบปิดดีลได้แล้วก็สุดท้ายก็ดีลล่มซะอย่างนั้นนะฮะ ขณะเดียวกันครับสื่อท้องถิ่นในสเปนครับอ้างว่าเรอัลมาดริดครับ พร้อมแย่งตัวดูซานวลาโฮวิชกับเชลซีหากล้มเหลวในการดึงตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับก็ตีไว้เป็นข่าวลือได้เลยฮะสำหรับในส่วนของ ดูซานวลาโฮวิชกับทางเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่ น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมหาเพิ่มเติมให้เลยกันแบบสดๆนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์ นะฮะเนี่ยเรื่องของเดวิดวอชิงตันนะฮะ น่าจะมีมูลพอสมควรนะฮะที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีและปล่อยยืมไปสตาร์บุกนะครับมีบทสัมภาษณ์ของอังเดรเชฟเชนโกครับอดีตกองหน้าเชลซีบอกว่าผมได้ดูเกมกระชับมิตรสองนัดของเชลซีที่เล่นในอเมริกาครับและผมคิดว่ามูดริกเนี่ยกำลัง จะไปถึงที่จุดนั้นนะครับ ทีมของเขาเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลกันได้ดีมากมันจะเป็นฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นนะครับผมก็เห็นด้วยนะว่าแกน่าจะดีขึ้นในฤดูกาลนี้นะฮะ ขณะเดียวกันเชฟเชนโก้บอกว่ามีความคาดหวังสูงมากๆนะฮะสำหรับมิเคโลมูดริกสโมสรใช้เงินที่สำคัญมากๆในการเซ็นสัญญากับเขาเป็นเวลาถึงแปดปีนั่นหมายความว่าสโมสรเนี่ยมั่นใจในตัวของมิเคโลมูดริกนะครับ นอกจากนี้ครับเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเลยครับว่ามิเคโลมูดริกเนี่ยออกสตาร์ทได้ช้ามากๆแต่ผมได้ดูเขาในเกม pre-season เนี่ยเขาดูเฉียบคมครับผมขออวยพรให้เขาเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้ดีและแสดงคุณภาพของเขาทั้งหมดออกมานะครับก็หวังว่าจะเป็น แบบนั้นนะฮะสำหรับทางมิไคโลมูดริกนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับกับการที่เชลซีเนี่ยสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่ถือว่าตอบโจทย์หรือยังแล้วก็ไปสนใจดาวรุ่งอย่างเดวิดวอชิงตันนะฮะเพื่อนของเอ่อแองเจโลกาเบรียลคิดว่าดีลนี้นี่ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนใครอยากฟังเรื่องราวของอักเซลดิซาซี่นะครับผมลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามได้ในอีกหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็ฝากปิดท้ายนะครับใครที่สนใจอยากจะไปชมเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราจะหมดเขตราคา Early Bird นะครับ หนึ่งแสน สี่หมื่น นะฮะ เก้าพัน บาทไม่แพงนะครับผมบอกเลยฮะได้ดูสองแมตช์ครับเชลซีกับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่จะลงเล่นกับเอเวอร์ตันเป็นดาร์บี้แมตช์ทั้งสองเกมราคาพิเศษแบบนี้ฮะสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาล่างหน้าจอได้เลยนะครับเพื่อไลน์ไปสอบถามได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ